เช็คด่วน 1-7 มิถุนายน ปริมาณฝนยังคงกระจายตัวได้ดี แต่มีปริมาณฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง เตรียมรับมือ 8-12 มิถุนายน ฝนจะตกหนักถึงหนักมาก เนื่องจากร่องมรสุมจะพาดผ่านหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ และอ่าวเบงกอลตอนบน แนวโน้มปริมาณฝนจะตกหนักมากที่สุด เหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน เตรียมรับมือ ติดตามสภาพอากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าวได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตสภาพอากาศวันนี้ค่ะกราบขอบคุณ FC ทุกท่านที่ส่งข้อมูลข่าวสารปริมาณฝนตกบางพื้นที่ฝนตก 10 วันติดต่อกันจนน้ำท่วมข้าวขอส่งกำลังใจไปยัง FC ทุกท่านและบางพื้นที่ข้าวเน่าเนื่องจากน้ำท่วมยาวนานหลายวันฝนตกติดต่อกันเกินกว่า 7 วันสำหรับวันที่ 1 ไปจนถึง 7 มิถุนายนพื้นที่ฝนจะลดน้อยลงจะมีฝนตกในพื้นที่แคบๆแต่การกระจายตัวของฝนส่วนใหญ่ทุกภาคยังมีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลางซึ่งยังไม่หมดซะเลยทีเดียวหรือฝนทิ้งช่วงเลยช่วงนี้ยังมีฝนเกิดขึ้นต่อเนื่องหากฝนทิ้งช่วงจะมีฝนหยุดตกเกินกว่า 7 วันเตรียมรับมือค่ะในช่วงประมาณวันที่ 27 มิถุนายนไปจนถึงประมาณ 8 กรกฎาคมช่วงดังกล่าวฝนจะลดลงเป็นฝนทิ้งช่วงแน่นอน 1-2 สัปดาห์เตรียมรับมือด้วยค่ะหว่านไถพืชผลทางการเกษตรในช่วงดังกล่าวคาดว่าจะสะดวกและฝนหยุดตกและฝนลดน้อยลงตามลำดับ ช่วงวันที่ 8-12 มิถุนายนฝนจะเพิ่มขึ้นและตกหนักถึงหนักมากจากร่องมรสุมพี่น้องภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันรับมือด้วยค่ะเตรียมซ่อมบ้านเรือนให้อยู่ในสภาพที่แข็งแรงห่างจากน้ำพื้นที่ที่คาดว่าจะมีน้ำท่วมขังให้เตรียมทางระบายน้ำไว้ด้วยสำหรับพืชผลทางการเกษตรที่หว่านไถลงไปแล้ว ส่วนวันที่ 13 ไปจนถึง 15 มิถุนายนฝนจะลดลงอีกระลอกนึงค่ะแนวโน้มสภาพอากาศของประเทศไทยจะเป็นลักษณะเช่นนี้มีฝนตก 5-7 วันต่อไปประมาณ 3-4 วันฝนจะหยุดตกเป็นเช่นนี้ค่ะยังไม่ทิ้งช่วงหากทิ้งช่วงคือฝนหยุดตกเกินกว่า 7 วัน ลักษณะอากาศทั่วไปในแต่ละภาควันนี้มีฝนไม่เกิน60%ของพื้นที่ทุกๆภาคบริเวณภาคเหนือวันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ60%ของพื้นที่เกิดฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-25 องศาเซลเซียสสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ40% ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดหนองคายบึงกาฬนครพนมอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-26 องศาเซลเซียสสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองลดลงจากเมื่อวานวันนี้เหลือเพียง40% ของพื้นที่คาดว่าจะมีฝนค่ำคืนวันนี้นครสวรรค์อุทัยธานีสระบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-26 องศาเซลเซียสสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสโดยลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็วประมาณ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองประมาณ60% ของพื้นที่มีฝนตกในจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและจังหวัดตราดอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-28 องศาเซลเซียสสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณ40% ของพื้นที่ในจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 23-27 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 34-35 องศาเซลเซียสโดยลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมประจำฤดูฝนเริ่มพัดเข้ามาปกคลุมด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันฝนเพิ่มขึ้นเป็น40% ของพื้นที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งเมื่อวานนี้เหลือฝนเพียง 20% วันนี้ฝนเพิ่มเนื่องจากลมตะวันตกเฉียงใต้กลับมาพัดปกคลุมบริเวณที่คาดว่าจะมีฝนคือพังงาภูเก็ตกระบี่และจังหวัดตรังอุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ 26-27 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 33-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองวันนี้เหลือเพียง60% ของพื้นที่อุณหภูมิในช่วงเช้าพรุ่งนี้ต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียสช่วงกลางวันเริ่มสูงค่ะ 34-36 องศาเซลเซียสเริ่มมีอากาศร้อนตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลมตะวันตกเฉียงใต้ยังมีผลต่อประเทศไทยความชื้นยังถูกเหนี่ยวนำจากมหาสมุทรอินเดียและทะเลอันดามันพัดเข้าปกคลุมประเทศไทยอ่าวไทยทำให้ยังมีฝนเกิดขึ้นและมีฝนกระจายตัวเล็กน้อยจนถึงปานกลางในระยะนี้ 2 ไปจนถึง 7 มิถุนายนพี่น้องบริเวณภาคใต้ด้านรับลมมรสุมเตรียมรับมือฝนตกหนักถึงหนักมากและอาจมีฝนสะสมพี่น้องชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองในช่วงวันที่ 2-7 มิถุนายนเพราะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มพัดแรงภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันฝนจะเพิ่มขึ้นเป็น60%ถึง 80%ของพื้นที่ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝน30%ถึง 40%ของพื้นที่ภาคอื่นๆภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก40%ถึง 60%ของพื้นที่ค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาริสำหรับในวันนี้เหนืออีสานกลางตะวันออกท้องฟ้าเริ่มโปร่งแสงแดดเริ่มส่องอากาศเริ่มร้อนพี่น้องที่ออกขายของตลาดนัดขอให้มีความสุขร่ำรวยทุกท่านทำมะม่วงกวนวันนี้แห้งแน่อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวและมีแสงแดดค่อนข้างแรงตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันที่ 2 มิถุนายนเป็นต้นไปบริเวณภาคใต้และด้านรับลมมรสุมคือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างฝนจะกลับมาตกค่ะสำหรับช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้บริเวณภาคตะวันออกมีฝนได้เพียงเล็กน้อยบริเวณจังหวัดระยองชลบุรีเป็นฝนปรอยภาคกลางจังหวัดราชบุรีมีฝนเล็กน้อยที่ปากท่อและบ้านคาภาคใต้มีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่ตะกั่วป่ากระปงท้ายเหมืองตะกั่วทุ่งอำเภอเมืองพังงาทับปุดวันนี้พังงาฝนตกหนักส่วนสุราษฎร์ธานีจะมีฝนตกหนักตั้งแต่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีพุนพินกาญจนดิษฐ์บ้านนาเดิมบ้านนาสารเวียงสะพระแสงชัยบุรีเคียนซาวิภาวดีบ้านตาขุนคีรีรัตน์นิคมฝนจะตกพื้นที่สีแดงเข้มไปจนถึงอำเภอพนมตกหนักถึงหนักมากส่วนที่จังหวัดกระบี่บริเวณปลายพญาอ่าวลึกตอนบนของจังหวัดกระบี่คาดว่าจะมีฝนตกหนักจนถึงเขาพนมพื้นที่สีแดงและจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้เป็นวันแรก 1 มิถุนายนบริเวณภาคใต้ฝนที่กลับมาตกได้แก่จังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลเริ่มมีฝนเข้ามาปกคลุมกันแล้วและพื้นที่สีแดงเกิดขึ้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีพังงาภูเก็ตตอนบนอำเภอถลางส่วนอำเภอเมืองภูเก็ตท้องฟ้ายังโปร่งอยู่ค่ะจังหวัดนครศรีธรรมราชมีพื้นที่สีแดงฝนตกหนักเกิดขึ้นบริเวณฝั่งตะวันตกตั้งแต่อำเภอถ้ำพนราทุ่งใหญ่ฉวางพิปูนช้างกลางนาบอนทุ่งสงบางขัน ลานสกาพรหมคีรีอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชพระพรหมร่อนพิบูลจุฬาภรณ์จนถึงอำเภอปากพนังเฉลิมพระเกียรติเชียรใหญ่ส่วนที่ชะอวด ยังมีท้องฟ้าโปร่งอยู่ค่ะมีเมฆครึ้มๆเท่านั้นค่ะ จังหวัดกระบี่มีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่อำเภอเขาพนมปลายพญาอ่าวลึกอำเภอเมืองกระบี่ เหนือคลอง ส่วนที่ลำทับคลองท่อมและเกาะลันตา มีฝนบางๆเบาๆค่ะ ฝนตกหนักส่วนใหญ่จะอยู่ที่นครศรีธรรมราชเขตติดกับจังหวัดกระบี่ค่ะ จังหวัดตรังมีฝนบางพื้นที่ค่ะ เช่นอำเภอรัศดาห้วยยอด เป็นฝนบางเบา และที่อำเภอนายง ย่านตาขาว อำเภอเมืองตรังจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อย ส่วนบริเวณหมู่เกาะในจังหวัดตรังคืออำเภอกันตัง หาดสำราญ วันนี้จะมีฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดสตูล คาดว่าจะมีฝนตอนบนของสตูลทุ่งว่าละงูมะนัง ควนกาหลงและท่าแพฝนตกหนัก จังหวัดพัทลุง ตอนล่างของจังหวัดพัทลุงจะมีฝนเกิดขึ้นค่ะ เป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางได้แก่ป่าบอนปากพยูน บางแก้ว ตะโหมด กงหลา เขาชัยสน จังหวัดสงขลา มีฝนเล็กน้อยเขตติดกับจังหวัดสตูล ได้แก่อำเภอรัตภูมิ หาดใหญ่ คลองหอยโข่ง ปัตตานี นราธิวาส ยะลา ท้องฟ้าโปร่งค่ะวันนี้ ตอนบนคือเหนืออีสานกลางตะวันออกท้องฟ้าจะโปร่งเป็นส่วนใหญ่ฝนน้อยในช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ หย่อมความกดอากาศต่ำเริ่มเคลื่อนตัวมาปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ และที่อ่าวเบงกอลยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ค่ะ แต่ร่องมรสุมได้เคลื่อนขึ้นไปปกคลุมที่เมียนมา สปป.ลาวตอนบน เวียดนามตอนบน และประเทศจีน จึงทำให้ช่วงนี้ร่องมรสุมยังไม่ปกคลุมประเทศไทยค่ะ อัปเดตปริมาณฝนที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงค่ำวันนี้ยังมีโอกาสเกิดฝนได้จากแนวลมพัดสอบ มีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดสอบกับลมฝ่ายตะวันออก ในช่วงประมาณ 19 นาฬิกาบริเวณภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนที่อำเภอนครไทยชาติตระการ วังทอง อำเภอเมืองพิษณุโลก วัดโบสถ์พรหมพิราม เตรียมรับมือค่ะ จังหวัดพิษณุโลกพื้นที่สีเหลืองคืออำเภอเมือง อำเภอวังทอง จะมีฝนตกหนักช่วงประมาณ 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์จะมีฝนตกหนักอยู่ที่ชนแดนหนองไผ่ บึงสามพันวิเชียรบุรีและศรีเทพ พื้นที่สีเหลืองคืออำเภอบึงสามพันวิเชียรบุรีคาดว่าจะมีฝนตกหนักในค่ำคืนวันนี้ประมาณ 19 นาฬิกาไปจนถึง 20 นาฬิกา ภาคเหนือช่วงประมาณ 0 นาฬิกาเป็นต้นไปท้องฟ้าจะโปร่ง ปริมาณฝนเริ่มลดน้อยลงทิศทางของลมมีทั้งลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมโดยบริเวณฝั่งตะวันตกจะพัดไปปะทะหน้าเทือกเขาที่กั้นระหว่างเมียนมาและไทย จึงทำให้เมียนมาฝนตกหนักส่วนประเทศไทยด้านหน้าเทือกเขามีโอกาสเกิดฝนกันได้เล็กน้อย ทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชรจะมีฝนเล็กน้อยค่ะ ช่วงเช้าของวันที่ 2 มิถุนายนบริเวณภาคเหนือ ฝนยังน้อยเข้าสู่ช่วงบ่าย มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มพัดแรงบริเวณจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงรายฝั่งตะวันตกอำเภอแม่ฟ้าหลวงอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอพานแม่สวยเวียงป่าเป้าจะมีฝนเกิดขึ้นในช่วงประมาณ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปส่วนจังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่อายอำเภอฝางอำเภอชัยปราการเชียงดาวอำเภอสะเมิงอำเภอเมืองเชียงใหม่แม่ริมอำเภอดอยสะเก็ดจะมีฝนเกิดขึ้นจนถึงสันกำแพงฝนตกหนักถึงหนักมากจะอยู่ที่ดอยสะเก็ดและสะเมิงช่วงประมาณ 15 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ แม่ฮ่องสอนจะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ส่วนที่อำเภอปางมะผ้าอำเภอปายอำเภอขุนยวมอำเภอแม่ลาน้อยแม่เสรียงและสบเมยเป็นฝนบางเบา ฝั่งตะวันออกของภาคเหนือ จังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดแพร่จะมีฝนเพิ่มและจังหวัดสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์ฝนจะตกหนักในวันพรุ่งนี้อีกครั้งค่ะพี่น้องขายของตลาดนัด 15 นาฬิกาเป็นต้นไปเตรียมเก็บของหรือเตรียมกางร่มกันได้เลยค่ะเพราะอาจมีฝนตก จังหวัดแพร่อำเภอ2อำเภอร้องกวางอำเภอเมืองแพร่เด่นชัยอำเภอลองอำเภอวังชิ้นมีฝนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางส่วนจังหวัดลำปางอำเภอวังเหนืออำเภอแจ้ห่มอำเภอเมืองปานอำเภอเมืองลำปางจะมีฝนตกหนักจังหวัดเชียงใหม่มีฝนเกิดขึ้นที่ดอยสะเก็ดมากที่สุดในช่วง 15 นาฬิกาตอนล่าง 15 นาฬิกาสุโขทัยอำเภอศรีนครศรีสำโรงอำเภอเมืองสุโขทัยฝนจะตกหนักและตอนล่างของจังหวัดสุโขทัยอำเภอคีรีมาศกงไกรลาศอำเภอเมืองสุโขทัยจะมีฝนเกิดแต่จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางส่วนกำแพงเพชรมีฝนเกิดขึ้นที่พรานกระต่ายอำเภอเมืองกำแพงเพชรฝนเล็กน้อยเข้าสู่ช่วง 16 นาฬิกาพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรมีฝนตกหนักกำแพงเพชรได้แก่พรานกระต่ายลานกระบือไทรงามทรายทองวัฒนาอำเภอเมืองกำแพงเพชรคลองขลุงขานุวรลักษบุรีบึงสามัคคีฝั่งตะวันออกฝนมากที่สุดค่ะส่วนที่โกสัมพีนครคลองลานปางศิลาทองนั้นฝนน้อยค่ะจังหวัดตากฝนน้อยมากๆค่ะในวันพรุ่งนี้วันที่2มิถุนายนด้านหน้าเทือกเขาฝนตกบางๆเบาๆเท่านั้นค่ะ ฝนตกหนักจะอยู่ที่กำแพงเพชรสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์พิษณุโลกมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองพรหมพิรามวังทองบางระกำบางกระทุ่มเตรียมรับมือพิจิตรฝนตกหนักที่สามงามวชิระบารมีอำเภอโพประทับช้างบึงนารางโพทะเลส่วนช่วงประมาณ 18 นาฬิกาฝนตกหนักลงมาจนถึงตะพานหินทับเคราะห์บางมุนาคดงเจริญพื้นที่ใดเป็นสีแดงเช่นอำเภอโพประทับช้างขอให้เตรียมรับมือฝนตกหนักอาจมีลมแรงได้ส่วนที่สักเหล็กวังทรายพูนอำเภอเมืองจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางช่วงประมาณ 18 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาในจังหวัดพิจิตร จังหวัดพิษณุโลก 15 นาฬิกาจนถึงประมาณ 19 นาฬิกาฝนยังคงตกหนักที่อำเภอเมืองอำเภอเนินมะปรางบางกระทุ่มบางระกำส่วนนครไทยชาติการวังทองวัดโบสถ์พรหมพิรามจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางจังหวัดเพชรบูรณ์ช่วงประมาณ 15 นาฬิกามีฝนตกหนักที่ชนแดนหนองไผ่บึงสามพันเข้าสู่เวลาประมาณ 18 นาฬิกาวังโป่งชนแดนหนองไผ่ฝนจะตกหนักพื้นที่สีแดงส่วนอำเภอเมืองเพชรบูรณ์บึงสามพันวิเชียรบุรีศรีเทพหนองไผ่ชนแดนช่วงประมาณ 20 นาฬิกาวังโป่งจะมีฝนตกหนัก 20 นาฬิกาค่ะค่ำๆจะมีฝนตกเพิ่มขึ้นส่วนตอนบนลมสักลมเก่า เขาค้อน้ำหนาวฝนน้อยค่ะในวันที่ 2 มิถุนายนอาจมีฝนเพียงบางเบาในช่วงค่ำคืนประมาณ 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาฝนปลอยตอนบนของเพชรบูรณ์ค่ะฝนจะเทลงมาที่กำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์ค่ะรวมทั้งภาคกลางตอนบนคือจังหวัดนครสวรรค์พรุ่งนี้วันที่ 2 มิถุนายน FC จากพยุหคีรีคุณแม่ค่ะฝนจะตกหนักในช่วงบ่ายประมาณ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปเตรียมเก็บของและเตรียมกางร่มไว้ด้วยค่ะในตลาดนัด ภาคกลางตั้งแต่ชุมแสงหนองบัวก้าวเลี้ยวบรรพตพิสัยอำเภอเมืองนครสวรรค์โกรกพระบรรพยุหคีรีท่าตะโกไผ่สาลีจะมีฝนตกหนักจนถึงอำเภอลาดยาวส่วนที่แม่วงแม่เปิลชุมตาบงฝนน้อยค่ะภาคกลางในจังหวัดอุทัยธานีลานสักหนองฉางบ้านไร่ สว่างอารมณ์ทับทันมีฝนกันได้เล็กน้อยค่ะรวมทั้งอำเภอเมืองอุทัยธานีฝั่งตะวันตกของภาคกลางกาญจนบุรีทองผาภูมิสังขบุรีศรีสวัสดิ์ไซโยกอำเภอเมืองกาญจนบุรีพนมทวนมีฝนได้เพียงบางเบาช่วงประมาณ 15 นาฬิกาฝนจะตกหนักภาคกลางด้านรับลมค่ะจังหวัดลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีได้แก่อำเภอเมืองลพบุรีพัฒนานิคมท่าหลวงชัยบาดาลลำสนธิมีฝนเพิ่มส่วนที่สะโบดโคกสำโรงมีฝนได้เล็กน้อยค่ะจังหวัดสระบุรีเริ่มตั้งแต่อำเภอเมืองสระบุรีฝนตกหนักแก่งคอยเฉลิมพระเกียรติพระพุทธบาทหนองโดนบ้านหมอดอนพุธเสาให้หนองแซงหนองแค และวิหารแดงรวมทั้งอำเภอเมืองค่ะฝนจะตกหนักส่วนมวกเหล็กฝนน้อยค่ะและที่วังม่วงมีฝนเล็กน้อยเช่นกัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาฝั่งตะวันออกในช่วงประมาณ 14 นาฬิกาถึงประมาณ 15 นาฬิกามีฝนเกิดขึ้นที่ท่าเรือ นครหลวงภาชีอุทัยวังน้อยบางปะอินอำเภอพระนครศรีอยุธยาบางปะหันส่วนฝั่งตะวันตกฝนน้อยค่ะอำเภอเสนาบางซ้ายผักไห่บางไทรฝนน้อยค่ะสำหรับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาฝั่งตะวันตกฝนจะตกไปจนถึงประมาณ 18 นาฬิกา สุพรรณบุรีจะมีฝนตกหนักอยู่ที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีบางปะม้าสองพี่น้องอู่ทองดอนเจดีสามชุกสุพรรณบุรีฝนจะตกหนักในวันที่ 2 15 นาฬิกาไปจนถึง 19 นาฬิกาส่วนจังหวัดนครปฐมฝนจะตกหนักที่กำแพงแสนบางเลนอำเภอเมืองนครปฐมสามพรานพุทธมณฑลนครชัยศรีเป็นฝนเล็กน้อยใกล้กับแนวชายฝั่งสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการพรุ่งนี้เริ่มมีฝนปล่อยเกิดขึ้นตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกากรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีฝนจะเริ่มขึ้นในวันที่ 2 มิถุนายนส่วนราชบุรีมีฝนด้านใกล้กับแนวชายฝั่งอำเภอเมืองโพธารามบ้านโป่งปากท่อ ภาคกลางฝนยังน้อยค่ะในช่วงวันที่ 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ประมาณ 19 นาฬิกาจะมีฝนตกหนักที่จังหวัดนครพนมเริ่มตั้งแต่นาว่าศรีสงครามโพนสวรรค์ท่าอุเทนอำเภอเมืองปาปากจนถึงเรนูนครมีฝนตกบางแห่งค่ะส่วนที่สกลนครมีฝนที่อำเภอวานรนิวาสอากาศอำนวยคำตากล้าเจริญศิลป์จนถึงพังโคนและอำเภอพรรณานิคมค่ะฝนตกเป็นหย่อมๆค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนฝั่งตะวันตกด้านหน้าเทือกเขาชัยภูมิจะมีฝนเล็กน้อยตั้งแต่อำเภอเมืองชัยภูมิจนถึงเขตติดกับจังหวัดเพชรบูรณ์คืออำเภอคอนสารหนองบัวแดงเกษตรสมบูรณ์ภูเขียวบ้านแท่นและแก้งคล้อค่ะตอนล่างบำเหน็จนรงค์ทรัพย์ใหญ่เทพสถิตมีท้องฟ้าครึ้มอาจมีฝนได้เล็กน้อยค่ะโดยเฉพาะที่อำเภอเทพสถิตและทรัพย์ใหญ่อาจมีฝนเพิ่มขึ้นใกล้กับจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนจังหวัดนครราชสีมาจะมีฝนที่โนนสูงพิมายโนนไทยเฉลิมพระเกียรติจักราชอำเภอคงศรีดาอำเภอประทายเมืองยางลำทะเมนชัยและชุมพวงเป็นฝนเล็กน้อยค่ะส่วนตอนล่างสีคิ้วปากช่องได้รับฝนจากภาคกลางผ่านลงมาอาจมีฝนปล่อยๆค่ะตกประมาณ 15 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาในจังหวัดนครราชสีมาส่วนจังหวัดอื่นๆเวลา 19 นาฬิกาที่บุรีรัมย์จะมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอคูเมืองอำเภอเมืองบุรีรัมย์ลำปลายมาศฝั่งตะวันตกค่ะหนองหงหนองกี่ชำนิและนางรองฝนบางๆเบาๆได้เท่านั้นค่ะ จังหวัดมหาสารคามอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดขอนแก่นอำเภอพลค่ะ ฝนบางๆเบาๆช่วงค่ำคืนยกเว้นจังหวัดสกลนครนครพนมฝนจะตกหนักช่วงประมาณ 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาหลังจากนั้นท้องฟ้าจะโปร่งในช่วงเช้าวันที่ 2 เข้าสู่ช่วงบ่ายของวันที่ 2 เริ่มมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมวันที่ 2 จะมีฝนเพิ่มที่ขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมฝนจะตกหนักในช่วงค่ำบริเวณตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะที่บึงกาฬนครพนมอุดรธานีและหนองคายตอนบนรัตนวาปีเฝ้าไร่โพนพิสัยสำหรับหนองคายค่ะ ค่ำคืนวันนี้มีฝนกันได้เล็กน้อยส่วนภาคตะวันออกค่ำคืนแทบจะไม่มีฝนกันเลยค่ะมีเมฆครึ้มเข้าสู่ช่วงเช้าด้านรับลมมรสุมจะเริ่มตกตั้งแต่ประมาณ 4 นาฬิกาจันทบุรีท่าใหม่แหลมสิงห์อำเภอเมืองจันทบุรีอำเภอขลุงอำเภอมะขามจังหวัดตราดอำเภอเขาสมิงแหลมงอบอำเภอเมืองตราดเกาะช้างและเกาะกูดจะมีฝนตกหนักคลองใหญ่จะมีฝนตกหนักในช่วงเช้าจนถึงประมาณ 9 นาฬิกาหลังจากนั้นฝนจะลดลงฉะเชิงเทราจะมีฝนประมาณ 13 นาฬิกาเป็นต้นไปที่อำเภอเมืองฉะเชิงเทราบางน้ำเปรี้ยวบางคล้าพนมสารคามราชสารอำเภอแปลงยาวสนามชัยเขต ส่วนจังหวัดชลบุรีประมาณ 13 นาฬิกาจะมีฝนที่บ่อทองหนองใหญ่เกาะจันทร์ จังหวัดสระแก้วจะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองสระแก้ว เขาฉกรรจ์ จังหวัดระยองมีฝนตกหนักที่วังจันทร์ อำเภอเขาชะเมา อำเภอแกลง ช่วงประมาณ 13 นาฬิกาไปจนถึง 18 นาฬิกา ส่วนจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด ช่วงประมาณ 5 นาฬิกาจนถึง 7 นาฬิกาฝนตกหนัก ส่วนช่วงบ่ายจะมีฝนได้เพียงบางเบาเท่านั้นค่ะ บางพื้นที่อาจเป็นเมฆครึ้มๆ ในจันทบุรีและจังหวัดตราดในช่วงเย็นจนถึงค่ำ ตกช่วงเช้าแล้วตกหนักมากที่สุดค่ะ ช่วงบ่ายฝนจะตกที่บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา และระยองบางพื้นที่ เนื่องจากตอนบนจะเป็นด้านหน้าเทือกเขา ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดไปปะทะ ความชื้นจะทำให้เกิดฝนตกในช่วงเย็นจนถึงค่ำ ที่นครนายก ปราจีนบุรีและสระแก้วฝนกระจายตัวได้ดีค่ะ เกือบทุกอำเภอ ภาคใต้ วันนี้ 18 นาฬิกามีฝนตกหนักเกิดขึ้นที่สุราษฎร์ธานีบ้านนาสารเวียงสะพระแสง บ้านนาเดิม นครศรีธรรมราช อำเภอขนอมสิชล ฝนจะตกในช่วงประมาณ 18 นาฬิกาไปจนถึง 21 นาฬิกาหลังจากนั้นภาคใต้ฝนจะลดลง เข้าสู่วันที่ 2 มิถุนายนช่วงเช้าลมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มพัดปกคลุมทะเลอันดามัน จังหวัดระนองตั้งแต่กระบุรีกะเปอละอุ่น อำเภอเมืองระนองจนถึงสุขสำราญจะเริ่มมีฝน พังงาภูเก็ตกระบี่มีฝนบางเบาในช่วงเช้าส่วนภูเก็ตอำเภอเมืองอาจมีฝนตกหนักได้ช่วงเช้าประมาณ 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาฝนตกระยะเวลาสั้นๆในช่วงเช้าเนื่องจากอากาศจมตัวเข้าสู่ช่วงบ่าย 14 นาฬิกาเป็นต้นไปจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองฝนตกหนักวันที่ 2 ค่ะ ปราณบุรี300 ยอด กุยบุรี อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์รับมือฝนจะตกหนัก ส่วนที่ทับสแกบางสะพานและบางสะพานน้อยฝนน้อยค่ะ ชุมพรปะทิว ท่าแซะ อำเภอเมืองชุมพรฝนเล็กน้อย ส่วนจังหวัดระนองตั้งแต่กระบุรี ละอุ่น กะเปอ อำเภอเมืองระนองมีฝนเล็กน้อยค่ะ สุราษฎร์ธานีตั้งแต่ท่าชนะชัยยา วิภาวดี ท่าฉาง อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีพุนพิน กาญจนดิษฐ์ดอนสักจะเริ่มมีฝนประมาณ 15 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาบริเวณดังกล่าวอาจมีฝนตกหนักจนถึงบ้านนาเดิมบ้านนาสารค่ะ 21 นาฬิกาภาคใต้ฝนจะลดลงเข้าสู่ช่วงเช้าลมจะพัดเข้าปกคลุมที่ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันฝนปล่อยที่จังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลช่วงบ่ายของวันที่ 3 ฝนจะเพิ่มขึ้นแนวโน้มปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้นตามลำดับบริเวณภาคใต้เพราะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มพัดแรงส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกระหว่างวันที่ 3 ไปจนถึงประมาณวันที่ 5 มิถุนายนฝนยังคงเกิดขึ้นเป็นฝนเล็กน้อยตกบางแห่งไม่กระจายครบทุกพื้นที่ฝนตกบนพื้นที่แคบๆเช่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญฝนจะตกเพิ่มในช่วงวันที่ 3 ถึง 5 โดยฝนจะตกด้านหน้าเทือกเขาเป็นส่วนใหญ่ หย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนจะปกคลุมบริเวณภาคกลางภาคเหนือตอนล่างในวันที่ 6 อากาศร้อนหลังจากนั้นร่องมรสุมเริ่มเคลื่อนตัวมาปกคลุมทำให้เกิดฝนตกที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตามทิศทางของลมมรสุมที่พัดเข้าสู่แนวร่องมรสุม วันที่ 8 มิถุนายนเป็นต้นไปแนวโน้มปริมาณฝนช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะตกเกือบทุกวันและช่วงเช้าด้วย 2 เวลาขอให้พี่น้องทั่วไทยเตรียมรับมือหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้เคลื่อนมาใกล้กับเกาะไหหลำนั้นช่วงนี้ความชื้นยังน้อยทิศทางของหย่อมความกดอากาศต่ำจะเปลี่ยนขึ้นไปยังตอนบนเกาะไต้หวันค่ะซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำในระยะแรกๆหากมีการก่อตัวความชื้นยังไม่เพียงพอในทะเลจีนใต้โอกาสที่จะเคลื่อนมายังประเทศไทยค่อนข้างน้อยและเป็นไปได้ยากค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ